สวัสดีครับ EP 3
คิวขี่รถเอาเนี่ยไปไว้
พามาลากทางนะ
ปลายนา เออ เกตมา ไปไว้ปลายนา
เนี่ยพามาลากทาง EP 3นะ EP สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หวานแล้ว โอ้ย ไป พรุ่งนี้หวาน เกียดเดินตามไปละอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราขับรถตามไปดีกว่าไปนะ
โอ้โหสู้ดิ มาถึงจอบเร็ว
ครับพี่
ขับเร็ว เดี๋ยวกูพามาให้ล้มหมด
ทำอะไรก็ไม่รู้
หนึ่งสองคน เพิ่งขึ้นนะไอ้สัส กูบอกอย่าเพิ่งขึ้นไอ้สัส
ไปให้ดีนะ ไปให้ดีเฮ้ย เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่ปลายนากันเลย มานี่เราก็มาถึงปลายนากันแล้วนะ นาใครก็ไม่รู้ผมเดินย่ำก่อนเลยเนี่ย รถไถอยู่นู่นนะ โอ้ เดินลำบากจัด EP สุดท้ายแล้ว ไม่เคยทำคลิปเป็น EP อย่างนี้เลยนะ บางคนเขาทำ20 นาที EP หนึ่งนี่เรา10 นาที EP หนึ่ง โคตรดี มาแล้วนะ โอ้ย โวยวายอะไรนะ แจ๋วเลยเนี่ยพรุ่งนี้หวานข้าวได้2 คืน แช่ข้าวได้2 คืนนะ เหยียบหอย
ไม่ลงมา
ลงไปภายให้เปิดแต่ก็เปิดแล้วเนี่ย
ล้างมือ ล้างมือ
ตีนมึงเป็นแผลอยู่มึงยังจะลงน้ำโอ้โหดูสภาพ แต่ก็ไม่หาย
หายแล้วเฮียตีกู เขาให้กูเอาหัวไปอ่ะมึงก็ให้กูทำยังไงอ่ะ
นั่นเดี๋ยวมึงก็วิ่งไปถามเขาเดี๋ยวกูถือพัวให้ เร็ว
ไอ้เชี่ยวิ่งยังไงอ่ะ ไอ้สัตว์
หรือมึงจะคานไปล่ะ
พูดไม่คิดเลยนะมึงอ่ะ
อ่ะ
ไม่เวลาตายขาเดียวไอ้สัตว์ เชฟก็ตายขาเดียวอยู่ไอ้สัตว์ ตายเวลา
ก็ตายขาเดียว
ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยอะไร
หน้ากล้องพูดให้มันดีๆหน่อย
โอเคไอ้สัตว์
โอเคไอสัตว์ <laughs> อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยว่ะ ทำไมเขาต้องใช้มะพร้าวมาตามหลังด้วยเวลาลากทางผมก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะครับผมก็ไม่รู้
ไม่พัง
ว่าทำไมเขาใช้มะพร้าว
แล้วทำไมทางลากได้ โง่เลย
หรือที่มาของคำว่าทางมะพร้าวเหรอเนี่ยเอามาลากทางเนี่ย อ๋อลากทางคือลากทางมะพร้าวอย่างนี้เหรอ นี่นะข้างหลังสวนกะเพรา
ขอท่าหน่อยขอท่าหน่อยขอท่าหน่อย
ถ่ายใคร
ถ่ายมึงถ่ายมึงอ่ะ
เอาให้ถือกล้องเอา ถ่ายถือให้มันนิ่งๆมันต้องอย่างนี้
นี่นะผม เราก็
มาเถอะมาเถอะ
เดี๋ยว
โธ่เอ้ย
นี่คือภาพตากล้องนะไอ้ตากล้องอยู่ข้างหลังจ้ะ
เนี่ยลูกเจ้าของนาเนี่ยมีอะไรจะพูดไหม
ให้มีอ่ะ
เ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ถ่ายคลิป แกล้งคนหน่อย แกล้งคนหน่อย
ดี๋ยว FC รอฟังนะรอดูนะ คลิปช่องผมมี EP แกล้งไอ้นี่แน่ รอดูได้เลย FC
ไปด้วยสัตว์
มีแน่ๆ EP แกล้งไอ้เด็กเนี่ย
มึงเจอกู
เดี๋ยวแต่ผมไม่บอกนะว่าจะแกล้งอะไร เดี๋ยวมันไปดูคลิปแล้วมันรู้เอา
บอกเลย
ทุกคนรอดูเลยนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะแก้วันนี้แหละสัตว์ไปถึง 5 นาทีตุ๊กตามึงหายไอ้เหี้ย
มันอยากขโมยตุ๊กตาผมแล้ว FC ดูสิ
แม่งตุ๊กตาเด็กเล่นไอ้เหี้ย แม่งตุ๊กตาสีฟ้าเด็ก
โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะ
อย่าเพิ่งจบคลิปดิ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะ
เจ้า
สวัสดีครับผม
อย่าเพิ่งจบคลิปดิ
ปิดคลิปนี้ปิดคลิปก่อน
ยังมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์มันปิดคลิปของจริง
โอเคครับ